เช่าได้
รากไทรยาว อาจารย์เสยหน้ายาวด้วยใช่ไหม
ในมือหลังมือ
หน้ามือ
หน้ามือ
ตัดตามนี้เลย อ่า ให้ลองบ้าง ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนบ้าง จะได้รู้ว่ามันง่ายมาก นี่เห็นไหม มันจะชัดเจน เห็นไหม
ก็นั่งใส่นั่นแหละค่ะอาจารย์ยกให้ดู
หลังมือในมือได้หมดเลยนะอาจารย์
รู้วิธีก็ทำได้หมดแหละ
อืมผมกลัวเอาเอาหน้าหน้ามือกลัวมันผิดไงอาจารย์ที่ไปดูหลังมือ เลยไม่กล้าเลย เพราะศิษย์มีอาจารย์นะ
อย่าอย่า สอนอยู่ดีๆยังเปลี่ยนวิธีได้ จะไปพูดอะไรเหรอ จะพูดอะไรคะ
แกก็จะไปเปิดร้านนะอาจารย์แกบอกว่าจะเรียนจากอาจารย์กนก
เดี๋ยวเหอะ เออ
เปิดแน่นอนจบจากอาจารย์กระโดดจะ
อาจารย์
อ่ะลองแบบนี้
เปิดแน่นอน
อ่ะเราจะได้เห็นไกด์ชัดๆ อ่ะไล่ไปเลยทั้งแถบ
โอ
อืม้
แล้วก็ทอดทอด อ่าแถวสองแถวสอง
เอาละสิ อันนี้เราเชื่อมต่อ นี่แถวสองเชื่อมต่อสี่สิบห้า
สี่ สี่สิบห้าองศาไม่ใช่ร้อยสามสิบห้านะ
ทำไมถึงนำร้อยสามห้า
แถวสองเก้าสิบไม่ใช่เหรออาจารย์บอกแถวสองเก้าสิบ
ทำไมถึงร้อยสามห้า
ให้มันบาง
อ่ะเธอครูเชื่อมต่อเก้าสิบก็ได้เนี่ย เห็นไหมอ่ะ
โอ
ครูยกสูงนี่อ่ะเนี่ยตอนนี้ยกมาแล้วร้อยสามห้าเนี่ย
้
เอาอันไหนอันไหนสวยกว่ากันอาจารย์
อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วครูต่อเก้าสิบ มันก็ไม่ใช่ปัญหาเห็นไหมว่าก็เชื่อมต่อเลย เห็นไหม
อ่าฮะ
แล้วครูบอกว่าถ้าเก้าสิบปุ๊บมันจะเป็นไง
มันก็บาง
บางใช่ไหม
อ่าฮะ
บางอ่ะแล้วถ้าครูบอกว่า
บางมากสิจะบางน้อยได้ไง
ครูต่อได้สี่สิบห้ามันจะมีความทุย
โอ้ยเออมันจะมีเนื้อผมมากขึ้นเออเข้าใจละเก็ตละ
อ่ะ ครูยังไม่อยากให้เป็นเป็น round layer ล้วนๆ เชื่อมต่อ ครูโน้มลงมาหา
สี่สิบห้าองศา
ครูโน้มลงมาหาก็เก้าสิบ เห็นไหมมี guideline ไหม เท่านี้อ่ะแล้วก็โน้มมา
มีตรงนี้
บรรทัดล่างสุด
ตัด อ่ะ ตอนนี้มันก็ได้แค่เป็นกรอบเป็นทรงเป็นกรอบทรง
เออมันจะเป็นกรอบอย่างนี้เออโอเค
ขอบความทุยมันอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมีลายบางลงไป แล้วคุณนีน่าไปไหน เป็นราว layer นะภาพอย่างนี้แล้วครูก็ตัด
ร้อย ร้อยสามห้าองศา
เวลาตัดปุ๊บ นะ ตัดได้ไหม อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ หลังมือยกขึ้นมาสูงๆ ได้ไหม
อืมได้ได้
ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ นี่ครูตัดอันนี้เลย ใช
ได้
่
แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่อยากจะทำ แล้วแต่ใครอยาก อ่ะ ตรงนี้เป็นไง ช่อนี้ยาวหรือสั้น อ่า ช่อนี้ก็จะสั้นขึ้น สั้นขึ้น สั้นขึ้น โอเค ก็จะบางลงนะคะ เห็นไหม เห็นเนื้อผมไหม เปล่า นะคะ บางมากบางน้อย
บางมาก
อ่านะคะ แบ่งชั้นต่อไปไหมเอาชั้นนี้ให้เสร็จก่อนอ่ะทำทีละชั้นจะได้ไม่งง อยากไวใช่ไหมจัดให้
อาจารย์ไม่ต้องไวมากใจเย็นหนูไม่ต้องการไวหนูต้องการเข้าใจ
นะอ่ะมายืนฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
ต้องไวมากเลยนะ
ครูจะใช้เชื่อมต่อ นะคะ
ช่อที่สอง
ถ้าถามว่าเราความยาวจากช่อบนสุดมาเป็นไกด์
โหมันก็สั้นเลยเนาะ
ถามว่าเนี้ยถ้าเราบอกว่า เก้าสิบ ปุ๊บมันจะเป็นแบบ round layer จริงๆ ทีนี้ครูบอกว่าครูยังไม่ต้องการให้มันเป็น round layer ที่แบบไม่มีความทุย ต้องการให้มันมีความทุย เก็บความยาวโน้มลง สี่สิบห้า
โดนจากช่อที่สองเลย
เห็นไหม มันจะเริ่มฐานความทุยพอดีไหม
ช่อสองช่อสาม
ดีไหม เห็นความทุยไหม
เก้าสิบ
เห็นไหม เชื่อมต่อ มีความทุย อ่ะ พอชั้นที่สาม
ครับ
ขีดลงมา เชื่อม โน้มลงมา สี่สิบห้า เหมือนเดิม
อืม
ถ้าเรายก เก้าสิบ ก็อย่างที่บอกเราก็จะต้องตีโค้งขึ้นไป เยอะๆเพื่อเก็บความทุย
เป็นอย่างของพี่สาวเป็นอย่างของพี่สาวเลยอาจารย์
นะคะ เราก็โน้มลงมา เห็นไหม สี่สิบห้า
อ๋อ
มันก็จะความทุยความยาวมันยังยังอยู่ อันนี้คือเก็บความยาว คือเราได้กรอบตอนตอนนี้เราตัดแล้วเราจะได้กรอบทรง มันยังจะมีความหนาอยู่ เราค่อยมาแต่งทรงเอาทีหลัง ก็ยังได้ ไล่ขอบบางแต่งทรงได้ นะคะ เชื่อมต่อ ถ้าเวลาเราตัด อย่างที่บอกว่าถ้าเราตีโค้งเป็น เห็นไหมคะ ตามรูปศีรษะไล่ความยาว เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะตีโค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมาตามรูปศีรษะ เห็นไหมคะ ที่ครูบอกว่าถ้า เวลาที่หัวแบนหัว บุบเบี้ยว ใช้เพิ่มความยาวเอา ก็คือลักษณะแบบนี้ จะโน้มแบบนี้ก็ได้ สี่สิบห้า องศา โน้มมาเชื่อม ตัด เนี่ย นะ เชื่อมต่อกัน อ่ะ มันก็จะได้ ออก เห็นไหม
ช่อหน้าอาจารย์ช่อหน้า
เอาข้างหลังให้เสร็จก่อน นะ
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าเราน้อมลงนี่สี่สิบห้าแต่ถ้าเราน้อมเอ่อดึงขึ้นมาเราก็ยืดให้มันยาวแต่ให้มันไปตามโค้งศีรษะก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ไง
เออ
ได้
อ๋อก็คือแบบยาวมา
ได้มันคุณต้องตีโค้งให้มันมีเนื้อผม
ให้มันอย่างนี้
มีโค้งกว้างขึ้น นั่นแหละ
ว้าวลากไซลากไซ
รากไทรรากไทร
แบ่งผมสี่ส่วนแล้วขึ้นมาสองนิ้ว
เวลากรีดผม ดูด้วยนะว่าเออไปยังไงมายังไง มองแล้วผ่านไปฉันก็เออผ่านนะเวลากรีดผมเป็นไง หนึ่งแถวที่หนึ่งตัดแถวที่สองหยิบพลิกหวีพร้อมจะหวี อ่าจะใช้ด้านนี้ นะคะความยาวช่อล่างอยู่เท่านี้ช่อบนเป็นไงยาวกว่าใช่ไหม เอาฐานความยาวช่อล่างเป็นเกณฑ์ยกขึ้นมาอันนี้เราใช้หน้ามือก็ได้นะคะเวลาตัดยืนตำแหน่งนี้ได้ไหมเนี่ย ตัดถนัดไหมเนี่ย หืม
ไม่ถนัด
เออครูบอกว่า
เอียงนิดนึง
อ่าถ้าครูย้ายหุ่นเท่ากับเรา โยกลูกค้าหนีใช่ปะ <laughs> เอาลูกค้าหนีใช่ปะ ถูกปะ ถ้าครูว่าอ่ามุมนี้ครูต้องยืนอย่างนี้ ถูกไหม อ่าครูก็ย้ายมุมไป อืม